คุณผู้ชมคะเบรกนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่เรื่องของข้อตกลงปารีสว่าด้วยเรื่องโลกร้อนค่ะคุณพรศิลป์
ครับ
ทรัมป์เนี่ยถึงแม้ว่าจะถอนสหรัฐออกมาละ
ครับ
แต่ว่าบอกว่าอยากจะเจรจาใหม่คือถ้าเจรจาใหม่ปุ๊บเนี่ยอยากจะได้ ผลของการเจรจาที่เป็นธรรมกับสหรัฐไอการเป็นธรรมกับสหรัฐในที่นี้หมายถึงอะไรคะ
อ่า เราต้องไปถามเขานะแต่ว่าเขาก็บอกว่าอันเนี้ยทำให้เขาเสียตังค์คือส่วนหนึ่งอะก็คือว่ามันมีข้อตกลงว่าประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยประมาณ28ประเทศเนี่ยจะต้องเอาเงินออกมาเพื่อสนับสนุนประเทศกำลังพัฒนาเหมือนประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาช่วยเขาเก่งขึ้นไง ก็เหมือนกับอุดหนุนใช่ไหม สหรัฐเนี่ยมีการไปสัญญาไว้ว่า 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐแต่ประเทศอื่นก็มีการให้กันเยอะนะเวลานี้เป้าหมายคือ 100,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐอันนี้อันที่หนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ทรัมป์เขาขี้เหนียวตรงนี้หรือเปล่านะไม่อยากจ่ายอันนั้นก็กระทบเขาถูกไหมฮะแต่สำหรับเรื่องอื่นเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่การเจรจาเราพูดไปแล้วว่าเมื่อกี้มันเป็นการสมัครใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สหรัฐบอกว่าจะลด 26% ถึง 28% ในปี 2025 ก็เป็นเรื่องสมัครใจผมเลยคำถามจะย้อนกลับคุณทรัมป์ว่าคุณไปเจรจากับใครเพราะไอ้นี่มันเป็นเรื่องที่คุณไปสัญญาเขาไงเขาไม่ได้ให้คุณไปเซ็นสัญญาตกลงอะไรกันคุณกลับไปคุณก็ไปลดเนี่ยก็เปรียบเทียบสั้นๆสมัยก่อนชุดหน้านี้นะฮะเขาเรียกเกียวโตโปรโตคอลเราเคยได้ยินนะอันนั้นน่ะเป็นข้อผูกพันทางกฎหมายเลยประเทศพัฒนาแล้วต้องลด
ค่ะ อา ค่ะ
5% ตั้งแต่ปี 1990 อะไรก็ไล่มานะฮะ ภายใน 5 ปีแต่หมดอายุไปแล้วแล้วยุคนั้นเนี่ยผูกพันทางกฎหมายจริงแต่สหรัฐก็ไม่ได้เข้า คุณจอร์จบุชลูกเนี่ยก็ไม่เข้าเพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นกระทบอะไรตรงนั้นแล้วแต่ตรงนี้เนี่ยผมก็เลยถามคำถามกลับไปคุณจะเจรจากับใครแต่ตอนนี้ไอ้ประเทศที่ยุโรปใหญ่ๆนะ ฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีออกมาบอกเลยไม่มีการเจรจาใหม่ก็ถูก
อิตาลี
ทอดทิ้งพูดง่ายๆ
ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะคุณพรศิลป์ถ้าเขาบอกว่าไม่เจรจาใหม่เนี่ยนะคะอันนี้มันเป็นการส่งสัญญาณถึงทรัมป์ว่ายังไงแล้วมันจะกระทบอะไรต่อเศรษฐกิจสหรัฐมันจะโดนไปลามไปเป็นเศรษฐกิจโลกด้วยหรือเปล่า
สหรัฐก่อนนะฮะคือถ้ามันเป็นอย่างนี้พับเนี่ยสหรัฐถอนตัวปังก็คือทั้งประเทศนี่ไม่เอาเพื่อทั้งประเทศนี่ไม่เข้าใช่ไหมมันก็จะกระทบกับสินค้าส่งออกของเขาอันนี้ชัดมากเลยเพราะฉะนั้นสรุปเมื่อกี้ที่เราพูดถึงปากกาด้ามนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อไปข้างหน้าเนี่ยประเทศต่างๆที่เขา จะซื้อจะขายกับสหรัฐซึ่งสหรัฐส่งออกสินค้าผลิตนี่เยอะมากๆนะจะอาวุธก็ดีจะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันอะไรเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งคาร์บอนทั้งนั้นเลยพวกเนี้ยมันต่อไปเขาต้องไปปรับวิธี ตัวเองไม่ทำแต่มันก็ไม่หลุดจากไอ้บ่วงเนี้ยเพราะเวลาคุณค้าขายเขาคนอื่นเขาทำไงคือคนอื่นเขาทำปั๊บเขาก็จะรังเกียจคุณเขาบอกเขาใส่ cosmetic แต่คุณไม่ใส่
ค่ะ
cosmetic คุณมาไม่สวยคุณก็กลับไปอยากขายขายไม่ได้ยกตัวอย่างนะหรือถ้ามีคนแข่งกับคุณเนี่ยคุณก็เสร็จเลยเพราะฉะนั้นสุดท้ายคุณก็ต้องทำฮะทำตามยุโรปอยู่ดีเพียงแต่ตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่ลด
ค่ะ
แต่ว่าอุตสาหกรรมบางส่วนต้องลดเองมันจะมีเห็นนะบางรัฐเนี่ยเข้ามาประกาศแล้วว่าทรัมป์ไม่เอาเขาพูดถึง
ค่ะ
business จะต้องเป็นตัว lead รัฐบาลเลยพูดขนาดนี้แล้ว
อันนี้คือหมายถึงรัฐวอชิงตันนิวยอร์กแคลิฟอร์เนีย
ใช่และยังอาจจะมีรัฐอื่นๆที่มันมีการค้าระหว่างประเทศ
งั้นคือไอ้รัฐพวกนี้ที่เขาบอกว่าเขาจะไม่ทำตามที่รัฐบาลทรัมป์บอกหมายความว่าเขายังจะตกลงทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับข้อตกลงปารีสได้
ใช่แต่ไม่ใช่ระดับประเทศ เขาก็อาจจะยึดเกณฑ์ของยุโรปแล้วเพราะประเทศเขาไม่มีส่วนแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ใช่ประเทศเพราะนั้นเขาก็ต้องไปยึดว่าแนวคิดของประเทศอื่นทำยังไงกฎระเบียบในระดับประเทศมีไหมกฎระเบียบในระดับเอกชนมีไหมอันนี้เราต้องระวังนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
ระดับประเทศหมายถึง EU ต่างๆหรือประเทศที่มันอยู่ในกลุ่มเนี้ยมันก็อาจจะออกกฎการนำเข้า เช่นยกตัวอย่างเมื่อกี้ไปแล้วมีภาษีนำเข้าคุณปล่อยคาร์บอนเยอะฉันก็จะมาเก็บภาษีคุณเพิ่มอะไรเงี้ยหรือเอกชนนี่สำคัญมากๆเลยพวกเราต้องฟังกันให้ดีเลยนะฮะบริษัทอะไรก็ตามอยู่ใน
ค่ะ
EU ทั้งหมดเขาต้องทำตามรัฐบาลเขาแล้วไม่พอก็ยังทำเรื่องการตลาด สมมติว่าประเทศเขาบอกว่าไม่เกิน 9% นะ ปากกาด้ามนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยผมจะไปบอกไอ้ผู้ผลิตในสหรัฐต้องไม่เกิน10หรือไม่เกิน11อะไรอย่างเงี้ยคือหมายความว่าเขาเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมอ่ะคือเอกชนสามารถตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำปุ๊บมันจะกระทบ2เด้งก็คือกฎระเบียบรัฐ ของประเทศนำเข้าและเอกชนรัฐซึ่งต้องเข้มข้นกว่าประเทศของเขาเองเพราะฉะนั้นกระทบแน่นอน
คุณพรศิลป์คะงั้นเอางี้กลับมาที่ตรงนี้ดีกว่าว่าถ้ามันกระทบสหรัฐแน่นอนธุรกิจสหรัฐเนี่ยพึ่งพารัฐบาลตัวเองไม่ได้ละแต่ไอ้เรื่องนี้มันจะกระทบเศรษฐกิจโลกหรือเปล่า
เศรษฐกิจโลกคงไม่กระทบจากสหรัฐ
ค่ะ อืม
แต่ว่าสหรัฐจะถูกกระทบจากเศรษฐกิจโลก นะเพราะจะค้าขายลำบากอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยนะฮะต้องระวังให้ดียกตัวอย่างเราไปซื้อสินค้าจากสหรัฐอะไรก็ได้เป็นวัตถุดิบให้เรา
ค่ะ
ถ้าเขาพิสูจน์ไม่ได้หรือเขาไม่ลด นะเขายังปล่อยคาร์บอนเยอะในสินค้าตัวเดียวกันเนี่ยกับออสเตรเลียยกตัวอย่างเงี้ยวัตถุดิบเราก็ต้องย่อมซื้อจากออสเตรเลียเพราะอะไรฮะมันเป็นวัตถุดิบมันก็มาหาเราเราก็ผลิตเป็นสินค้าสำเร็จรูปขึ้นมาเพราะเวลาเราย้อนกลับไปสืบเนี่ยว่าไอ้สินค้านี้วัตถุดิบมีจากไหนบ้างสืบไปสืบมาบอกว่ามีสหรัฐอยู่ในนี้เป็นส่วนผสมเขาก็ต้องมาจี้ว่าอ้าวสหรัฐเป็นวัตถุดิบใช่ไหม ไอ้วัตถุดิบนั้นมันปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่เขาก็เห็นไหมคุณไม่ได้อยู่ในภาคีเนี่ยแสดงว่าคุณอาจจะลดอาจจะไม่ลด
ค่ะ
ต้องมาพิสูจน์กันเลย
ทีนี้มีผู้เล่นอีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือประเทศจีน
ครับ
พอการที่สหรัฐเขาออกเนี่ยนะคะประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเนี่ยชองคลอดจุงเกอร์ออกมาบอกเลยว่าเอ๊ะไอ ภาวะผู้นำในเรื่องนี้มันหายไปแล้วสหรัฐไปละ
คนหนึ่ง
จีนเนี่ย พร้อมที่จะเข้ามาแทนที่คุณพรศิลป์เห็นด้วยหรือเปล่า
อันนี้การเมืองฮะ
ค่ะ
เพราะว่าจีนคงไม่ได้บอกว่าโอ้ฉันจะแบกภาระของสหรัฐที่ลด 26% เปลี่ยนเป็นกี่ตันเงี้ยนะครับฉันจะแบกเองมันคงไม่ไปขนาดนั้นนะเขาบอกโอเคคุณออกไปไม่เป็นไรเรามาช่วยกัน
ค่ะ
ลดเพิ่มขึ้นคนละนิดคนละหน่อย รายละเอียดก็คงคุยกันนะอาจจะคุยเพิ่มขึ้นอ่ะแต่ว่าการเสียบเข้าไปในจำนวนนั้นคงไม่เกิดแต่ว่าทางการเมืองนี่รุนแรงมากเพราะฉะนั้นความเป็น leadership ในฐานะผู้นำโลกในด้านนี้เพราะเขาเป็นคนปล่อยคาร์บอนอันดับ2แล้วนะ ก็จะหายไปจากไอ้ภาพของไอ้ความเป็นผู้นำอ่ะสหรัฐก็จะเป็นผู้ตามไปเลย
หมายถึงว่าสหรัฐปล่อยคาร์บอนเป็นอันดับ2ของโลกจีนอันดับ1ถูกต้องไหมคะ
ถูก ใช่ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพอสหรัฐไปเป็นช่องว่างให้จีนพังงาดขึ้นมา
พังงาดขึ้นมาในฐานะผู้นำโลกในเรื่องการปล่อยคาร์บอนการลดการปล่อยคาร์บอน
อืม
สหรัฐภาพลักษณ์ก็จะหงอยไงจะหน้าซีดอ่ะก็ว่าความเป็นผู้นำจะหายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะอ๋อ
เศรษฐกิจก็กำลังจะย่ำแย่เพราะจีนมาติดๆนะฮะเขาจะเทคโอเวอร์ภายใน7
ค่ะ
ปีเนี้ย
ต้องรอดู
แล้วไอ้คาร์บอนจะเป็นผู้นำก็หายไปด้วย
ค่ะก็เสียดายจังนะคะช่วงนี้เวลาหมดแล้วค่ะเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามเรื่องอื่นกันบ้างค่ะ
ครับ